ของสิ่งพวกนี้ถ้าอาจารย์พูดปุ๊บเนี่ยเธอเห็นภาพวิดีโอเสริมก็จะชัดเจนมากเลยนะครับกับการนี้ก็มาดูเอาอาทิตย์หน้าเสาร์หน้าแล้วแต่มันใช้เวลาชั่วโมง10 กว่านาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของที่คุณลุงถามนะครับว่ามีขี้เถ้าหลายคนอยากจะรู้ต่ออีกว่าเป็นธาตุไหมอาตมาเลยตอบถามว่าเป็นธาตุตั้งนานแล้วพระพุทธทาสเขาเป็นธาตุรับใช้พุทธเจ้า แล้วก็ท่านคืนสู่ธรรมชาติคืนสู่ธาตุทั้งสี่แล้วคือธาตุธาตุธาตุคือธาตุแห่งธรรมชาติไม่ได้ธาตุพระธาตุ อย่างนี้นะหลายคนถามเอาเป็นจริงเหรอครับอาจารย์พระธาตุก็เป็นไงพระพุทธทาสประกาศตัวเป็นธาตุใช้พุทธเจ้าตั้งนานแล้ว ท่านเป็นธาตุตั้งนานแล้ว แต่เป็นธาตุรับใช้นะ นะครับแล้วก็คืนสู่ธรรมชาติคือธาตุธาตุนั่นเองธาตุคือธาตุธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมก็เป็นธาตุแห่งธรรมชาติไม่ใช่เป็นพระธาตุที่เราอยากรู้สึกกันอะไรกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ้าวคำถาม น้องเคนได้ยัง ขั้นสองคำถามแล้วนะ คนอื่นน้องตอบถามอีกนะครับสงสัยถามอีกนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่ง โบสถ์ธรรมชาตินะจ๊ะ จากโบสถ์วันนั้นเขาพุทธทองคือโบสถ์ธรรมชาติของสวนโมกจ้ะ เราใช้เงินสร้างกัน20,000 กว่าบาทแต่ใช้ถูกต้องหมดเลยครับดับหินเองมี3 ชั้นแม่ชีนั่งพระนั่งแล้วก็โยมนั่งข้างล่างแล้วก็เวียนเทียนใช้ได้ถูกต้องโบสถ์ครั้งพุทธกาลโบสถ์เนี้ยครั้งพุทธกาลเลยนะครับทำแบบให้ดูแล้วก็โบสถ์ถูกต้องทำสังฆกรรมถูกต้อง นะแต่ใช้เงินสร้างได้ถูกมาก 20,000 กว่าบาทโดยประมาณนะยอดเลยก็สร้างกันเป็น10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านแต่สวนโมกโบสถ์นะเวลาบวชก็ฝนตกครับสังฆกรรมก็ฝนตกเปียกเรียกโบสถ์พุทธทอง ในวัดพุทธทอง เขาพุทธทองเอง
เป็นต้นไม้ทั้งหมด
ทั้งนั้นเลยแต่สวยมากได้อารมณ์มากเลยขึ้นไปแล้วมันร่มรื่นมันเย็นแบบไม่ต้องมีหลังคาเลยอ่ะมันแบบมันได้อารมณ์อรรถรสของพระธรรมแล้วมันชุ่มชื่นเย็น นะอันนั้นแหละคือเรื่องหนึ่งของโบสถ์ธรรมชาติท่านอาจารย์บอกว่าถ้าพุทธองค์เสด็จมาที่นี่พระองค์ก็จะรู้จะเห็นว่าโบสถ์นี่คือโบสถ์ของพระองค์เองพระองค์จะไม่หลงโบสถ์ เพราะเมื่อก่อนที่ช่อฟ้าใบลากาครั้งพุทธกาลก็คือป่า
พระอาจารย์ต้องเป็นที่สงสัยว่าถ้ามีคนอยากจะไปบวชที่
น้องเกณฑ์ถามหรือคุณแม่ถามเกณฑ์ถามเอง
เจนถามเอง
แนว
คำถามลูกก็อยาก
ยกมือยืนขึ้นยืนขึ้นพนมมือยืนขึ้นยอดมาก
ถ้าเกิดมีคนจะบวชที่สวนโมกข์ต้องบวชที่ไหนอะ
ยอดคำถามนี้ยอดมาก สวนโมกเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยเป็น เป็นรุ่นสุดท้ายก็ว่าได้ที่เหลืออยู่นะครับที่บวชที่โบสถ์สวนโมกข์พระอาจารย์เนี่ยนะครับที่พระธาตุบวชให้ นะแล้วพระธาตุดับก็ไม่มีการบวชอีกเลยอุปัชฌาย์สวนโมกข์ก็เลยไม่มีพระเจ้าคุณโพไม่รับเจ้าอาวาสก็ต้องบวชไม่รับอุปัชฌาย์ไม่ใช่รับเจ้าอาวาสไม่รับอุปัชฌาย์การบวช พระที่จะไปอยู่สวนโมกข์ก็เลยต้องบวชจากวัดอื่นนะครับเช่นวัดชมประทาน นะหลวงพ่อปัญญาก็ส่งหนังสือไปฝากตัวพระให้พรรษาบ้างอะไรบ้าง หรือพระที่จำพรรษากับเราเนี่ยต้องบวชวัดอื่นและมีหนังสือรับรองตัวไปว่าบวชถูกต้องมีหนังสือฝากตัวให้เราอบรมให้อย่างนี้ถึงไปได้ไม่รับอย่างเงี้ยน้องตายปัญหาเรื่องนี้ไม่รับก็เพราะว่าไม่รู้ว่าถูกต้องไหมบวชเป็นยังไงอะไร นะครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่งน้องเขนนะเข้าใจนะน้องเขนกับเหมือนกันถ้าจะบวชเอ๊ะน้องเขนจะบวชที่ไหนครับบวชที่พิเศษมั้ยบวชพิเศษแล้วบวช <laughs> นะเราไปขอเจ้าคุณโพดูให้พ่อพาไปอาจจะเจ้าคุณโพอาจจะให้บวชสวนโมกข์พิเศษก็ได้ ได้ครับตอนนี้โบสถ์สวนโมกข์ก็ใช้บวชได้ครับแต่ก็เอาอุปัชฌาย์ที่อื่นไป แต่เจ้าคุณโพก็ต้องคัดสรรหน่อยว่าใคร <laughs> อะไรเงี้ยหรืออนุญาตไหมอย่างเงี้ยครับ นะคำถามนะเข้าใจแล้วหลายคนถามกันสมมติบวชพ่อไม่ได้เหรอบอกไม่มีแล้วไม่ได้บวชแล้วเพราะว่าหลวงพ่อพุทธทาสไม่รับอุปัชฌาย์ไม่อุปัชฌาย์แล้วก็เลยไม่มีเจ้าคุณโพท่านบอกว่าเสียเวลาการมาบวชเพราะท่านมีงานเยอะต้องอบรมต้องอะไรเอาเวลานี้ไปอบรมดีกว่าเพราะนั่งบวชทีเป็น 2-3 ชั่วโมงนะบางทีนาน เสียเวลา แล้วเดี๋ยวเรื่องคนนู้นคนนี้ไม่เอาคนนี้บวชคนนี้บวชจะหาว่าเรื่องที่รักมักที่ชังอีกท่านก็เลยตัดประเด็นนี้ไปท่านเจ้าอาวาสเขาจะไม่รับอุปัชฌาย์ เอาครับมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมใครถามอะไรอีกเอาข้องใจเลยสั่งมาตัวจริงมาเนี่ยตัวจริงมาเนี่ยตัวจริงมาถ้าไม่ถามอะไรนะไม่รู้เด็ดขาดเลยนะไม่รู้ที่ไหนเด็ดขาด 100% เลยนะเนี่ย นี่ตัวจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ยอยู่สมโมกมา 40-50 ปีเนี่ยตัวจริงเนี่ย40 กว่าปีเนี่ย43 ปีเนี่ยอยู่สมโมกมา
แล้วพระอาจารย์ บริหารในสวนโมกข์ ที่มันกว้างนะครับ มันแบ่งคนงานต้องเป็นสองชุดหรือยังไง
ก็บริหารตามธรรมชาติ <laughs> แล้วกลับไปเนี่ยครูเข้า200 คนก็ต้องกลับไปบริหารแล้วเนี่ยก็จากที่หลับที่นอนหมอนไม้มุ้งเมืองจากเป็นชุดใส่ไว้ก็แล้วแต่ซักได้เองก็ซักบ้างไม่ซักไม่ได้ก็ให้คนอื่นซักบ้างช่วยกัน ก็แล้วแต่ทำได้ทำแล้วเพลินทำแล้วไหลทำแล้วลื่นทำแล้วมีสุขไม่ได้ทุกข์ทำอย่าทุกข์กันแล้วกันถ้าทุกข์แล้วทำไม่ได้บอกให้แค่นี้แหละถ้าทำเราคิดว่าเราทำเพื่อให้เขาได้สิ่งที่ดีกลับไปมันเพลินมากเลยเลิก 3 4 5 ชั่วโมงก็ไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะเราคิดว่าสิ่งที่เราให้เขามันดีที่สุดอยู่แล้ว แค่นี้ลองดูสิลองคิดที่ใจก็ได้อย่าคิดว่าเราทำตรงนี้เพื่อนั่นนั่นนั่นคิดว่าให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขา นะก็จบมันก็จะไม่เหนื่อย อันนี้เป็นหน้าที่ที่ทำอยู่แล้วรู้สึกอยู่กับสิ่งพวกนี้ถึงทำได้ตลอดไม่รู้สึกอะไร นะครับใครช่วยก็ช่วยขอร้องเขาก็ช่วยก็ช่วยไม่ช่วยเขาทำเองเราใช้เวลามากหน่อยเขาช่วยก็เร็วนิดนึงเขาไม่ช่วยเราก็4-5 ชั่วโมงเสร็จเขาช่วยก็ 2-3 ชั่วโมงเสร็จก็แล้วแต่ มันก็เป็นสิ่งที่เรา ทำได้อยู่แล้ว <laughs> ในตัวเรา นะครับ ต้องหัดเป็นตั้งแต่กรรมกรจนถึงผู้อบรมได้เนี่ยดีที่สุดเลยนะเราก็จะได้รู้สึกว่ารู้หลากหลายแห่ง <laughs> ทุกหน้าที่อ่ะนะ มีอะไรอีกไหม น้องๆไม่ถามเหรอครับน้องแปร่น้องแปร่แป้ แป้ถามไหมแป้ มีอะไรถามไหม น้องแพร่ถามไม่ออกน้องแพร่ไม่ได้ดูวิดีโอประเด็น มีอีกไหมครับ น้องชายถามอีกไหมครับ เตรียมพุทธทาส นะ บางคนนี่ <laughs> คุณลุงสงสัยอีกไหมครับ หมดอ่ะเคยไปเห็นไปรู้สึกอย่าบอกว่าอย่าถามว่าไข่เค็มเจ้าไหนอร่อยที่สุดนะมีคนถามอาจารย์ไข่เค็มไหนอร่อยที่สุดบอกนี่ เองหนังสือธรรมะถูกไข่เค็มบางหมดแล้วนะ <laughs> ผมจะถามปัญหาเลยนะครับเขาถามเลยครับไข่เค็มเจ้าไหนอร่อยที่สุดที่แท้ที่สุดครับบอกเฮ้ยไข่เค็มที่นี่นะบอกตรงเค็มทุกใบ พระเชียร์ได้ไงนะถามไข่เค็มใช่ครับเขาถามเลยครับไข่เค็มเจ้าไหนแท้ครับคำถามธรรมะอะไร บอกไข่เค็มบางธรรมะหมดแล้ว นะครับไปซื้อแต่ไข่เค็มกลับบ้าน <laughs> ฝากกัน
อย่าง
อ้าว
พระอาจารย์ครับอย่าง ถ้าเทียบกับ หลวงพ่อชาครับหลวงพ่อชานี่ก็จะมีเหมือนกับว่าผมดูท่านจะมีเครือข่ายวัดว่ามีเครือข่ายวัดหนองป่าพงนะ
แต่สมมติเยอะนะสมมติเยอะนะแต่ไม่มีสาขานะทำเต็มหมดนะแนวอาจารย์นะแต่ไม่มีสาขา
แต่ว่าเราไม่ได้
ท่านไม่จัดสาขา
นับไม่ได้จด
ท่านบอกว่ามีคนบอกว่าท่านอาจารย์พุทธทาสไม่ตั้งสาขาท่านบอกว่าไปเปิดกันเถอะเธอเห็นดีเธอก็ไปเปิดไปทำการแนว ของพุทธเจ้าเท่านั้นแหละนะไม่ใช่แนวของพุทธทาสแต่ที่เธอไปอบรมไปศึกษากันเนี่ย แล้วมาคุยกันส่วนโมกก็เลยมีนัดวันประชุมไง หลวงพ่อชาก็มีส่วนโมกก็มีนะวันหลวงชาวันอะไรไม่รู้ ที่พระอบรมเต็มอ่ะ
ครับ
ส่วนโมกก็มีครับขึ้น13ค่ำเดือน10ครับพระทั่วประเทศจะมารวมตัวกันหมดเลยถ้าหลวงพ่ออยู่พระเป็นพันเลยนะพระเยอะมากโอ้เยอะจริงๆแลกเปลี่ยนธรรมะสนทนาธรรมกันแล้วก็หลวงพ่อก็เทศบรรยายอบรมดีมากเลย ปลื้มมากโอ้พระมากันเยอะมาเป็นพันๆไม่ใช่น้อย
และกำหนด
และสาขา13ค่ำขึ้น13ค่ำเดือน10
ว่าแล้วมันมีสาเหตุทำไมต้องกำหนดวัน
ก็วันเยี่ยมสวนโมกไง
อ๋อ
หลวงพ่อโพก็เลยเอาวันนี้เป็นวันเผาพุทธทาสด้วยจำไว้นะครับ
ครับ
พวกเธออาจจะงงท่านพุทธทาสเผาศพเนี่ย8สิ้น8กรกฎาคม เผาศพ28 กันยา28 กันยาขึ้นถ้าตรงวันไทยเจ้าคุณโพนับเลือกวันไทยครับแต่28จะเลื่อนไปเรื่อยวันไทยก็คือขึ้น13ค่ำเดือน10ครับเป็นวันเผาพระพุทธทาสครับ วันเผาสรีระร่างกายของท่านนะ เพราะท่านเจ้าคุณโพถือว่าวันนั้นเป็นวันเยี่ยมสวนโมกครับแต่วันนี้หนึ่งตรงนั้นวันเยี่ยมสวนโมกขึ้น13ค่ำเดือน10มันจะไม่เปลี่ยนมันจะเป็น3ค่ำ10แต่วันอะไรก็ช่างมันวันฝรั่งอ่ะมันจะไล่ไปเรื่อย แต่ถ้าเผาฝรั่งก็28 กันยา2536เยอะพระเยอะมากก็จะสนทนาธรรมกันทั้งคืนเลยนะเทศกันฟังแลกเปลี่ยนกันพระเขาอยู่ที่หัวเรือนอนกันคุยธรรมะกันอะไรเอ้ยพัฒนาตรงไหนก็มาคุยกันอย่างเงี้ย เจ้าคุณพยอมไม่พลาดเลยต้องไปตลอดนะครับหลังนี้ดับพอดับแล้วก็เลย ก็ท่านคุณโพบอกแล้วแต่ใครจะมาก็ได้มาก็ได้ไม่ได้นั่นไม่ได้บังคับเพราะหลวงพ่อมาอยู่แล้ว นะก็มาเยี่ยมหลวงพ่อก็มาดูคิดถึงกันเท่านั้นนะ ใครทำก็ทำไปแต่อย่าถือว่าเป็นสาขาให้ประคองตัวกันเองนะเอาหนังสือแล้วก็มาขอมาจัดสรรได้อย่างเงี้ยครับ
ที่วัดสวนโมก สายธรรมยุทธ์ใช่ไหมครับ
มหานิกายจ้ะของเราแบบอาจารย์ชาไกลๆคือมหา หลวงพ่อชาก็ไม่ใช่มหานิกายธรรมยุทธ์ท่านแบบท่านกลางๆ
ก็คือ ผมสังเกตจีวรของอาจารย์
จ้ะกลางๆ เขาเรียกว่าคือเมื่อก่อนนั้นน่ะธรรมยุทธ์ก็คือแบบว่าถ้าเราจะหลวงพ่อเนี่ยเมื่อก่อนนั้น จะกำหนดเลยไม่ให้ฉันนมตอนเย็นหรือตอนอะไรก็จะเป็นแต่จะมีให้ตอน วันกรรมกรใช่ไหมฮะวันทำงานอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ ไม่ใช่วินัยแบบเป๊ะ แบบหย่อน แต่ให้เป็นกลางๆนะเหมือนสายจันทราท่านก็จะเน้นเรื่องวินัยนิดนึงนะเรื่องบาตรเรื่องจีวรเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับห่มแบบนี้เราก็ห่มแบบธรรมยุทธ์เนี่ย เนี่ยห่มธรรมยุทธ์ถ้ามหานิกายก็จะห่มแบบมังกรก็จะพลาดอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ ไอ้สีนี้ก็เหมือนสีผ้าป่าหรือ แล้วแต่ที่ท่านอาจารย์กำหนดมานะครับจริงๆแล้วธรรมยุทธ์กับมหานิกายก็ไม่ต่างอะไรกันนะ
ครับอย่างนี้เรียกว่าแบบกลาง
คือถ้า บางคนก็บอกธรรมยุทธ์มันก็จะเน้นเรื่อง ปัจจัยอะไรต่างๆมันแล้วแต่วินัยอ่ะแล้วท่านก็กำหนดไปเสร็จแล้ว แต่ของเราเนี่ยมหานิกายในขึ้นทะเบียนนะครับแต่หลวงพ่อท่านก็จะมีวินัยอะไรเข้ามาอีกอ่ะใส่เข้ามาเหมือนแบบจันชาเนี่ยก็มหานิกายนะไม่ธรรมยุทธ์นะ แต่ก็มีธรรมะอะไรใส่เข้ามาเป็นหลักๆ
ตอนนี้วันกรรมกรก็ยัง
มี ก็กรรมกรก็คือวันโกน หลังวันโกนก็คือเนี่ยของเราเนี่ยโกน15วันทีแต่กรรมกรเราจะ7วันครั้งคือวันพระคือวันกรรมกร7วันทำทีก็คือวันกรรมกรก็คือวันพระก่อนวันพระนะ แต่ถ้างานใหญ่ๆท่านจะเรียกว่าวันโกนวันโกนก็15วันวันโกนทีหนึ่งบางทีก็เดือนหนึ่งโกนทีหนึ่งแต่แล้ว15วันโกนทีก็มีกรรมกรใหญ่ อยู่ครั้งหนึ่งท่านก็จะเลี้ยงภัตตาหารจะเลี้ยงอะไรแล้วแต่ เพลเพราะทำงานหนักเหนื่อยนะงั้นก็ถึงบอกฉันมื้อเดียวมื้อเช้า 8:30 9:00 นนะมื้อเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สงสัย
ตอนนี้งานก่อสร้างทาง สวนโมกข์ทั้งนานาชาติทั้งฝั่งพุทธเนี่ยก็
ตอนนี้
พัก
เราบริหารกันด้วยคณะธรรมทานมูลนิธิมีการประชุมมีการช่วยงานกันมีการอะไรกันตลอดแต่ตอนนี้เรามีธรรมมาตาอีกก็เป็นกำลังสำคัญได้อย่างดีเลยธรรมะสำหรับผู้หญิงเนี่ยดีมากตอนนี้คนนิยมมากและผู้หญิงมีบทบาทมากในการอบรมสั่งสอนนะตอนนี้
ครับ ครับ
ธรรมมาตาอาจารย์พุทธทำไว้เนี่ยธรรมมาตา
อยู่ฝั่งนานาชาติ
นานาชาติจ้ะนานาชาติเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนคือธรรมมาตาที่ผู้หญิงอยู่ธรรมะแบบผู้หญิงเป็นเพศแม่แล้วก็นานาชาติอบรมแล้วก็ดอนเขี้ยมที่ฝรั่งอยู่นะครับเขาเรียกว่าดอนเขี้ยมดอนเขี้ยมคือฝรั่งที่ปฏิบัติกับเราเนี่ยอยากจะเข้าคอร์สต่ออีก10 วันก็อยู่กลุ่มเล็กๆให้อยู่ปฏิบัติต่ออย่างนั้นนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ส่วนโมกนะครับที่เราเข้าใจ อันนี้ท่านทราบปณิธาน3ส่วนโมกไปแล้วนะปณิธาน3ทีนี้เราจะมาเข้าใจ หลักของส่วนโมกปริญญาตายเสียก่อนตายนะตายจากอะไรจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองตายจากอารมณ์ที่กดดันเราบางคนเนี่ย ถูกกิเลสกดดันแล้วก็ฆ่าตัวตาย ใช่ไหมท่านบอกให้ตายจากสิ่งพวกนี้ก่อนตายเสียก่อนตายนั่นเองนะครับตายจากอารมณ์ทั้งหลายนี่เองอ่ะให้สลัดออกไปเลยมีปริญญาตายเสียก่อนตายที่สวนโมกนะปริญญาตายเสียก่อนตายก่อนที่ร่างกายจะแตกดับเราตายจากอารมณ์ทั้งหลายก่อนชั่วร้ายแล้วก็ดำรงตนให้อยู่ได้เนี่ยครับคือสิ่งหนึ่งนะทีนี้สวนโมกเน้นสามสอ ความสะอาดสว่างสงบ นะสามสอนะสะอาดสว่างสงบ นะฮะสามสอสวนโมกนะที่ก็ห้าสอใช่ไหมสวนโมกเป็นสามสอเองสะอาดโดยกายสว่างโดยปัญญาใช่ไหมครับแล้วก็สงบโดยจิตใจ สะอาดสว่างสงบท่านพุทธทาสก็เลยมีคำคำหนึ่งว่า สดชื่นแจ่มใสเยือกเย็นจำไว้นะครับท่านมักจะพูดคำนี้กับผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่ว่า จงมีชีวิตที่สดชื่นแจ่มใสเยือกเย็น สดชื่น ก็คือสะอาดนั่นเองเห็นไหมถ้าใครไม่สะอาดเนี่ยไม่สดชื่นหรอก <laughs> สดชื่นแจ่มใสก็คือ มีปัญญามีความสุขแจ่มใสในดวงจิตในความสว่างไสวในปัญญาแจ่มใสแบบคิดอะไรลึกๆไหลไหลไหลเนี่ย